ก็เป็นผัวเขาแล้วจะฆ่าได้ยังไงอ่ะ อัศวินา
ลุงทิพย์ ฆ่าไม่ลงใช่ไหมล่ะ
ฉันขอ
จะฆ่าลงยังไงเรา จะฆ่าลงยังไง
ฉันขอ อืม
หายากนะดำๆอย่างเงี้ย นะ
อืมยังจะคุยอีก
เขาลองใจตัวเองเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเองฆ่าเขาไม่ได้หรอก
แหม
อืม
ฉันขอโทษนะอัศวินา
จ้ะ
ฉันรู้ตัวว่าฉันผิดมาตลอด หน้าเธอต้องเป็นแผลเป็น ก็เพราะฉัน
ไม่เจ็บ
แล้วดูสิ เป็นแผลเป็นอย่างเงี้ยแล้วจะไปหาเมียได้ที่ไหน
โอ้
เขาต้องรับผิดชอบตัวเอง
พูดจริงนะต้องรับผิดชอบนะ
ถ้าอย่างนั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยตอนเนี้ย ไป ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
ไปไหนลุงทิพย์อุ้ย
อ้าวก็เข้าไปในวังนะสิ
เข้าในวัง
ก็ใช่สิ
ไม่ไปอ่ะ
อ้าวทำไม นี่
เข้า
จะขัดขืนเหรอ
ไม่ได้ขัดขืนเข้าวังก็ต้องไปเจอพระองค์ท่านพรหมทัต
ก็ต้อง
อัศวินน้าตายสิ
ก็ต้องเจอสิ
อ้าว
ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดได้ยังไง
ตายแน่
เมื่อกี้เธอทำอะไรฉันเธอจะไม่รับผิดชอบไม่ได้
ก็ ก็แต่นี้ก็ลง
ฉันไม่ใช่ดอกไม้ริมทางนะ
จะรู้แต่ว่าเข้าวังตาย
ช่วง ช่วง ช่วงเอาคืน โอ้ยขอโทษ
มานี่เลย
ลุงทิพย์
เธอต้องไปกับฉันเดี๋ยวนี้
แล้ว
ฉันยังไงฉันก็ต้องพาเธอเข้าวังไปพบเสด็จพี่ให้ได้
จะตายไหมอ่ะ
อ้าวจะตายได้ยังไงก็จะต้องไปรับตำแหน่งน้องเขยนะสิ
จริงเหรอได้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 ไปด้วย
คนโง่ ไปด้วย
เร็วๆเลย